สาวใหญ่เมาตกน้ำเสียชีวิตที่อำเภอกุยบุรีค่ะ เมื่อเวลา 21 นาฬิกาวันที่ 20 กันยายน 2565 ร้อยตำรวจโทวสินทร์ บูรณศักดิ์ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามกระทาย รับแจ้งว่ามีคนตกน้ำในบ่อลูกรังหายไปบริเวณในสวนปาล์ม บ้านดอนกลางหมู่ 4 ตำบลสามกระทาย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงประสานขอชุดประดาน้ำของกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี และกู้ภัยสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ่อที่เจ้าของได้ขุดดินลูกรังออกไปขาย เป็นบ่อกว้างประมาณ 30 เมตร ยาวประมาณ 50 เมตร มีความลึกกว่า 10 เมตร แต่น้ำในบ่อมีความลึก 6 เมตร พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาเฝ้ารอเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณขอบบ่อ สอบถามเบื้องต้นทราบว่าผู้ที่จมน้ำหายไปนั้น ชื่อนางสาวสำออยเกาะเกตอายุ 44 ปี ชาวตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี ทางเจ้าหน้าที่จึงได้สอบถามหาข้อมูลจากนายเนียนวงเนน เพื่อนชายคนสนิทของนางสาวสำออยทราบว่า นางสาวสำออยจมน้ำหายไปบริเวณกลางบ่อ ทางกู้ภัยจึงได้ส่งชุดประดาน้ำลงไปในบ่อ ซึ่งใช้เวลากว่า 20 นาที กู้ภัยได้พบไฟฉายแบบคาดศีรษะของนางสาวสำออยจมอยู่ในน้ำ ในลักษณะยังเปิดอยู่ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการค้นบริเวณดังกล่าวแต่ยังไม่พบ จนญาติของนางสาวสำออยได้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนำธูปมาปัก หลังจากนั้นไม่เกิน 5 นาทีกู้ภัยคนหนึ่งก็โผล่มาจากน้ำพร้อมกับร่างของนางสาวสำออยที่จมน้ำเสียชีวิตแล้ว จึงได้ช่วยกันนำขึ้นฝั่งให้พนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบเบื้องต้น จากนั้นให้กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลกุยบุรี เพื่อให้แพทย์ตรวจหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง จากการสอบถามนายเนียนเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายเล่าว่า ตนเองพักอาศัยอยู่ในบ้านพักที่อยู่ริมบ่อน้ำแห่งนี้ และนางสาวสำออยมักจะมาหาตนและอาศัยอยู่ด้วย ในช่วงก่อนวันเกิดเหตุผู้ตายได้ออกไปซื้อกับข้าวมาเตรียมทำอาหาร รวมทั้งซื้อเหล้ามาด้วย ตนเองได้เดินออกไปหาปลาเมื่อกลับมาไม่เห็นผู้ตายจึงเดินมาที่บ่อน้ำก็เห็นแสงไฟฉายที่คาดศีรษะของนางสาวสำออยส่ายไปส่ายมาอยู่ในน้ำจึงเชื่อว่านางสาวสำออยตกลงไปในสระ ตนเองไม่กล้าลงไปจึงรีบออกไปหาคนมาช่วยและแจ้งเจ้าหน้าที่ทราบ แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ทัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามญาติของผู้ตาย ไม่ติดใจสงสัยในสาเหตุการตาย เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุและหลังจากแพทย์ชันสูตรเสร็จแล้ว จะนำร่างผู้เสียชีวิตให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
มันทำกับข้าวให้ผมซื้อกับข้าวมาให้กิน
อ๋อ อ่า
แล้วก็ยังไม่ได้แกง
อ่า
แล้วก็มันซื้อไอ้ อะไรไอ้ผักกาดดองหมาจะมาต้ม
อ่า อ่า
หัวหมู
อ่า
แล้วก็ยังไม่ได้แกงนี่ผมยังไม่ลงหมา
อ่า
อันนี้ผมก็แบบว่าผมก็เดินหาเล่ละเรื่อยไปนู่นดักปลา
อ่า
เนี่ยอย่างนี้แหละ
แล้ว กลับมาอีกทีก็เห็นเขาตกไปแล้ว
ตกปลายทรายท่านี้
อ๋อ
หมาก็เห่าเพลงมือเพลง
อ๋อเฮา มาเฮาอยู่
เขาเดินมาทำอะไรตรงเนี้ย
เป็นประจำครับ
ฮะ
ผมเป็นประจำ
ประจำประจำหมายความว่าเมาด้วยไหม อ๋อเมาแล้วก็เดินมา